สวัสดีครับ ขออนุญาต แนะนำ การศึกษาค้นคว้าในเรื่องของงานวิจัยนะครับ ก็คือหัวข้อวิจัยก็จะเป็นการศึกษาค้นคว้าความสอดคล้องของการจัดการโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ เสนออาจารย์ดร.สุธาทิพย์ กำพรพิพัฒนกุลนะครับ โดย สุวิทย์ ศรปราบนะครับ รหัสนักศึกษา 6414970011 นะครับ โดยงานวิจัยนี้เป็นส่วนหนึ่งในการค้นคว้าอิสระนะครับ โดยเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตร บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการ โลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ปีการศึกษา 2565 มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ ประกอบไปด้วย 11 หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือ เป็นเรื่องของการศึกษาความสอดคล้องของการจัดการโซ่อุปทาน ระบบคลาวด์กลางภาครัฐนะครับ กับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อหลักๆ ก็คือความเป็นมาของปัญหานะครับ วัตถุประสงค์ สมมุติฐาน ขอบเขตของการวิจัยนะครับ คำถามวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ระเบียบวิธีวิจัยผลการวิจัยนะครับ อภิปรายผลการวิจัย ข้อเสนอแนะ และก็บรรณานุกรมนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ เนื่องจากประเทศไทยนะครับมีแนวทางในการขับเคลื่อนความเป็นรัฐบาลดิจิทัลที่ชัดเจน มากๆเลยนะครับ จากแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยปี 2563 นะครับ ถึงปี 2565 นะครับ และก็การให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐ ก็มีส่วนสำคัญในการให้เกิดการ บูรณาการระบบนะครับ เกี่ยวข้องสอดคล้องกันเป็นห่วงโซ่อุปทานนะครับ ซึ่งพร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจนโยบายและเป้าหมายทางด้านดิจิทัล ให้เกิดขึ้นกับทุกภาคส่วนในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าจากดัชนีรายงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ขององค์การสหประชาชาตินะครับ หรือว่า e-Government Development Index นะครับ หรือว่า EGDI นะครับ ในปี พ.ศ. 2565 ก็ยังคงพบว่าการจัดอันดับดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทย ยังคงถูกจัดอันดับอยู่ในเลขลำดับที่ 55 ของโลกนะครับ จากทั้งหมด 193 ประเทศ ด้วยคะแนน 0.7660 นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราได้มีการเปรียบเทียบนะครับ จากดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ในภูมิภาคอาเซียน ประเทศไทยยังคงถูกจัดอันดับอยู่ในลำดับที่ 3 นะครับ รองจากสิงคโปร์และมาเลเซีย ผู้วิจัยนะครับจึงมีความสนใจที่จะศึกษาความสอดคล้องในการบริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐนะครับ กับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ว่ามีความสอดคล้องกันในประเด็นใดบ้างนะครับ แล้วก็มีประเด็นใดที่ไม่สอดคล้องกัน โดยทำการวิจัยนะครับ โดยการสัมภาษณ์ตั้งแต่ผู้ให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐนะครับ ผู้ดูแลระบบสารสนเทศของหน่วยงานราชการ แล้วก็ผู้ใช้บริการระบบต่างๆ ที่หน่วยงานราชการต่างๆนะครับ เป็นผู้ให้บริการ โดยมีความคาดหวังนะครับว่าภาครัฐของประเทศไทยเนี่ยนะครับจะนำผลลัพธ์ที่ได้มาจากการวิจัยนี้ไปใช้นะครับ เพื่อประกอบการพิจารณาในการนำไปปรับปรุงการให้บริการระบบสารสนเทศของหน่วยงานภาครัฐให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับบริบทของการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ วัตถุประสงค์การวิจัยนะครับ ข้อแรกก็คือเพื่อศึกษาความสอดคล้องของการจัดการโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐ กับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับเพื่อศึกษาปัญหาข้อเสนอแนะและแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐครับ ขอบเขตของการวิจัยนะครับ ขอบเขตทางด้านเนื้อหานะครับ ผู้วิจัยมุ่งศึกษาเกี่ยวกับการจัดการโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐนะครับ อันประกอบไปด้วยการให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐ การประยุกต์ใช้ระบบคลาวด์กลางภาครัฐกับหน่วยงานในด้านต่างๆ และการใช้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐ ผ่านระบบการทำงานของหน่วยงานราชการของประชาชนทั่วไปนะครับ ขอบเขตที่2นะครับก็คือขอบเขตทางด้านของประชากรนะครับ ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ ก็คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐจำนวนทั้งสิ้น 19 คนครับ ส่วนขอบเขตด้านสุดท้ายนะครับ ก็คือขอบเขตทางด้านเวลานะครับ ระยะเวลาในการดำเนินการวิจัยนะครับ ตั้งแต่การหาข้อมูล การทบทวนวรรณกรรม แนวคิดทฤษฎี การรวบรวมข้อมูล การเก็บข้อมูล สรุปผลนะครับ แล้วก็การปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา แก้ไขงานวิจัยนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ เดือนตุลาคม พศ 2565 นะครับ ไปจนถึงเดือนมีนาคม พศ 2566 ซึ่งก็ใช้เวลารวมประมาณ 6 เดือนด้วยกันครับ คำถามวิจัยนะครับ จากบริบทของความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาข้างต้น สามารถนำมาสรุปเป็นคำถามของงานวิจัยได้ดังนี้ครับ การจัดการโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐสอดคล้องกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือไม่อย่างไร และก็ ในการให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐ เกิดปัญหาในด้านใดบ้างหรือไม่ หากเกิดปัญหาจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาหรือเพิ่มประสิทธิภาพอย่างไร รวมถึงมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรครับ ประชากรในการวิจัยครั้งนี้คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐจำนวน 3 กลุ่มได้แก่ ผู้ให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐจำนวน 8 คน ผู้ดูแลระบบสารสนเทศหน่วยงานราชการจำนวน 5 คน และประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้ใช้บริการระบบงานภาครัฐจำนวน 6 คนครับ ระเบียบวิธีวิจัยนะครับ ผู้วิจัยใช้การสุ่มเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ซึ่งเป็นการเลือกตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยมากที่สุด และเลือกกลุ่มตัวอย่างตามสะดวกนะครับ เนื่องจากเป็นการเลือกตัวอย่างที่ขึ้นกับความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลภายใต้ข้อจำกัดต่างๆครับ ในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้ทำการสัมภาษณ์กับผู้ให้ข้อมูลตามแบบสัมภาษณ์ ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ครับ ข้อ 1 การจัดเตรียมการสัมภาษณ์นะครับ ข้อที่ 2 การดำเนินการสัมภาษณ์ ข้อที่ 3 บันทึกการสัมภาษณ์ ข้อที่ 4 ถอดเทปการสัมภาษณ์ แล้วก็ข้อที่ 5 คือการวิเคราะห์ข้อมูลครับ หลังจากนั้นนะครับผู้วิจัยทำการวิเคราะห์ภาพรวมไปสู่การวิเคราะห์ประเด็นย่อยของกระบวนการวิเคราะห์ตามแนวทางการวิจัยเชิงคุณภาพ 3 ระดับได้แก่นะครับ การวิเคราะห์ระดับรหัส การวิเคราะห์ระดับมโนทัศน์นะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ระดับข้อความครับ ในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้ทำการตรวจสอบความน่าเชื่อถือ ในการวิจัยโดยทำการตรวจสอบแบบรอบทิศทางนะครับ ทั้งข้อมูลปฐมภูมิจากผู้ให้การสัมภาษณ์เชิงลึก และข้อมูลทุติยภูมิที่ได้มาจากแนวคิดทฤษฎี งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และจากสื่อสาธารณะจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย โดยในระหว่างการสัมภาษณ์ผู้วิจัยได้ทำการตรวจสอบ ข้อสรุปที่ได้จากการสัมภาษณ์นะครับในแต่ละวัน รวมทั้งจัดระบบการจัดเก็บหลักฐาน เพื่อตรวจสอบงานวิจัย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถืออีกด้วยครับ ผลการวิจัยนะครับ ผลการวิจัยพบว่าการจัดการโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐ ในส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบ ระบบงานที่ดูแลหรือว่ากรอบงานที่ทำส่วนใหญ่นะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสอดคล้องกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ฉบับปี 2563 ถึง 2565 นะครับ แต่ยังค้นพบความไม่สอดคล้องหนึ่งประเด็นก็คือ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐส่วนใหญ่ ไม่ทราบถึงข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย ในฉบับดังกล่าวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังพบปัญหาในการให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐทั้งหมด 3 ประเด็นใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1. ประเด็นด้านปัญหาของทรัพยากรคลาวด์ไม่เพียงพอนะครับ 2. ประเด็นด้านการสื่อสารระหว่างกันในการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือ ประเด็นด้านการติดต่อกับหน่วยงานราชการบางหน่วยนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปข้อเสนอแนะในการให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐทั้งหมด 4 ประเด็นด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. ควรส่งเสริมการฝึกอบรมพัฒนาให้กับผู้ดูแลระบบนะครับ ข้อที่ 2 ควรเสริมสร้างประสิทธิภาพในการจัดสรรกำลังคนนะครับ ข้อที่ 3 ควรเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับระบบคลาวด์นะครับ และข้อที่ 4 นะครับ ควรสร้างระบบประเมินความต้องการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ อภิปรายผลการวิจัยนะครับในการจัดการโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐนะครับ ส่วนใหญ่ก็สอดคล้องกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ อันเป็นผลมาจากนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ที่มีความพยายามในการ ขับเคลื่อนความเป็นดิจิทัลให้เกิดขึ้นในหน่วยงานภาครัฐนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับ งานวิจัยของทกลชัยอุตรนาทีนะครับ อภิรักษ์ปีชยสมบูรณ์และวริญญาสุจริยานะครับ ที่กล่าวว่าส่วนราชการนะครับมีความเหมาะสมในการใช้บริการกลุ่มคลาวด์ระดับมาก และระบบที่พัฒนาขึ้นมีส่วนช่วยในการผลักดันกระบวนการการทำงานของภาครัฐให้เกิดธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็พัฒนากลไกการมีส่วนร่วม ของรัฐบาลในด้านต่างๆนะครับ โดยที่ทุกภาคส่วนก็มีความตระหนักนะครับ ว่าภาครัฐมีการปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ มีความพยายามที่จะขับเคลื่อนนำพาประเทศไปสู่ยุคดิจิทัลหรือว่า Thailand 4.0 ครับ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของเยนิส นิโคลัส แมนโทนะครับ ที่กล่าวว่า Cloud Computing เป็นส่วนหนึ่งในนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยนะครับ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลขององค์กรภาครัฐและเอกชน ระบบ Cloud Computing นะครับไม่เพียงแต่มีศักยภาพเท่านั้นนะครับ ยังก่อให้เกิดความได้เปรียบในภาครัฐนะครับ แล้วก็ยังคาดว่าเป็นส่วนพื้นฐานสำคัญของรัฐบาลที่จะสามารถทำออกมาเป็นนโยบายได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ทีมให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐนะครับ ก็ยังมีส่วนช่วยในการสนับสนุนงานของหน่วยงานเป็นอย่างดีนะครับ ส่งผลให้เกิดความพึงพอใจนะครับ จากผู้ใช้บริการทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของ ปัณทัศน์นะครับ จอมจักรที่ได้กล่าวว่าการยอมรับในการใช้เทคโนโลยีนะครับ มีอิทธิพลเชิงบวกต่อความพึงพอใจและความผูกพันครับ อภิปรายผลการวิจัยประเด็นความไม่สอดคล้องนะครับ ก็คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโซ่อุปทานระบบคลาวด์กลางภาครัฐส่วนใหญ่ ไม่ทราบถึงข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยนะครับ อันเป็นผลมาจากผู้ที่ให้ข้อมูลการสัมภาษณ์ส่วนใหญ่นะครับ มีตำแหน่งงานอยู่ในระดับปฏิบัติการนะครับ จึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ทราบว่าข้อมูลรายละเอียดของระดับยุทธศาสตร์ นโยบายหรือแผน นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยสอดคล้องกับงานวิจัยของภัสราอภิรักษ์ลี้พลนะครับ ที่กล่าวว่าระดับ ตำแหน่งงานที่ต่างกันนะครับ จะมีการเปิดรับข้อมูลข่าวสารด้านนโยบายองค์การที่แตกต่างกันครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ในส่วนของข้อเสนอแนะด้านการให้บริการดิจิทัลของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ข้อ 1 ก็คือภาครัฐควรส่งเสริมการสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการทำงานดิจิทัลนะครับ แล้วก็ทำการศึกษาแล้วก็ทดสอบระบบให้มีความพร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดใช้บริการจริงครับ ข้อที่ 2 ภาครัฐควรเสริมสร้างความเชื่อมั่นในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ เช่น การป้องกันประชาชนจากข่าวปลอมนะครับ หรือว่าป้องกันประชาชนจากมิจฉาชีพที่ใช้ช่องทางออนไลน์ในการจารกรรมข้อมูลนะครับ ข้อที่ 3 ภาครัฐควรส่งเสริมนะครับ สร้างความเข้มแข็งหรือว่าทักษะทางด้านเทคโนโลยี สารสนเทศให้กับบุคลากรนะครับ เพื่อให้สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบการทำงานขององค์กรให้เป็นดิจิทัลมากขึ้นครับ ข้อที่ 4 ภาครัฐควรมีนโยบายเร่งผลักดันการบูรณาการข้อมูลให้เกิดขึ้นจริง เพื่อให้ประชาชนและภาคธุรกิจเอกชน สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าวให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนในระยะยาวต่อไปนะครับ ข้อ 5 นะครับ ภาครัฐควรพัฒนาโครงการต่างๆ ให้เป็นระบบดิจิทัลนะครับ ให้มีความต่อเนื่อง และก็มีดัชนีชี้วัดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการให้บริการที่ชัดเจนนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย ภาครัฐควรเร่งให้มีการออกกฎหมาย รองรับการทำงานในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็มรูปแบบให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมการทำงานของหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนครับ ข้อเสนอแนะสำหรับงานวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ควรมีการทำวิจัยแบบผสมผสานระหว่างการวิจัยเชิงปริมาณ และการวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความหลากหลาย และสามารถวัดความสอดคล้องในการให้บริการระบบคลาวด์กลางภาครัฐ กับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ งานวิจัยครั้งนี้ก็มีบรรณานุกรมอ้างอิงดังนี้ครับ แล้วก็ ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ เข้ามารับชมการนำเสนอนะครับ หัวข้อวิจัยในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีบางส่วนหรือว่าส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับ ที่มีความผิดพลาดไปทางผู้วิจัยก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ